มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เติ้ลธนพลนะคะ จัดชุดใหญ่ฝากถึงคนที่ว่าค่ะ จบลงไปด้วยดีนะคะสำหรับคู่รักเติ้ลธนพลกับนิวนิว กับประเด็นที่หนุ่มเติ้ลทำร้ายร่างกายนิวนิวนะคะ จนกระทั่งนิวนิวต้องแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่ว่าต่อมาทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็นิวนิวเองก็ได้ให้เติ้ลกลับไปรักษาตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน นิวนิวเองยังไม่ปิดโอกาสค่ะ ล่าสุดนะคะ เติ้ลได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทาง อินสตาแกรม โพสต์ภาพคู่ พร้อมข้อความระบุว่า วันนี้สิ่งที่ผมทำด้วยการออกมาขอโทษผ่านรายการ ซึ่งเป็นรายการหนึ่งซึ่งเป็นการกระทำต่อร่างกายแล้วก็จิตใจผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจ ผมคิดว่าผมทำถูกแล้วที่ออกมาขอโทษครอบครัวของน้องเขา เพื่อนสนิทมิตรสหายของเขา รวมไปถึงครอบครัวของผมด้วย ญาติพี่น้องของผมและคนที่รักผม ที่คงทำให้พวกเขาผิดหวังในตัวของผม คำสั่งสอนของผู้ใหญ่หลายคน ที่ผมเองหลงลืมตัวไปคงคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจริงๆ และมันเป็นการกระทำที่แย่มากๆในวันนี้ ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา สร้างกระแสไปอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่เคยคิดโกรธนะครับ แต่ผมขอแนะนำให้คุณป้าคุณลุงคุณพี่เหล่านั้น ใช้เวลาตรงนี้มารับสภาพสภาวะจิตใจของตัวเองจะดีกว่า ขอแนะนำให้ไปทำบุญกับผู้พิการเยอะๆ เพราะผมคิดว่าต่อไปพวกท่านก็น่าจะสบายนั่งกินนอนกิน เช่น อัมพาต จุดๆๆ ก็เพราะว่าด่าคนอื่นเขาเยอะ เกาะกระแสคนอื่นในทางที่ผิดเหมือนสัมภเวสี เรียกอีกอย่างว่าเจ้ากรรมนายเวร เอาไว้ว่างๆผมจะกรวดน้ำไปให้นะครับ ปลอที่ทุกอย่างที่ผมพิมพ์ออกมาจากใจจริงไม่ได้เสแสร้ง รู้สึกผิดจริงๆ รู้สึกโกรธตัวเองจริงๆ รู้สึกไม่ดีมากๆ วันนี้ผมได้สำนึกในสิ่งที่ทำไปทั้งหมดแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ